ภายหลังภูมิธรรมเวชยชัยปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีออกมาเปิดเผยว่าได้มีการทูลเกล้าการยุบสภาไปตั้งแต่ สอง กันยายนที่ผ่านมาโดยอ้างเหตุผลว่าการเมืองแบ่งเป็นสามก๊กสามฝ่าย บ้านการเมืองสับสนอลหม่าน เศรษฐกิจมีปัญหาปล่อยให้แบบนี้ไม่ได้จะทำให้ประเทศขาดความเชื่อมั่น ใน เวทีโลก ก็เลยต้องเอ่อทูลเกล้าเรื่องของการยุบสภาให้เป็นพระบรมราชวินิจฉัยล่าสุดนั้นก็มีฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยโดยสมชายแสวงการอดีตสวออกมาแนะนำให้สส รีบยื่น ศาลปกครองเพื่อให้หยุดการทูลเกล้าถวายการยุบสภาของภูมิธรรมแล้วก็ให้รอเอ่อการตีความของศาลรัฐธรรมนูญว่าการทูลเกล้าดังกล่าวนั้นตัวปฏิบัติหน้าที่นายกอย่างภูมิธรรมมีอำนาจมีความชอบธรรมในการนำ พระราชกฤษฎีกายุบสภาขึ้นทูลเกล้า ข้างบนหรือไม่นี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เรียกว่าเป็นการชิงจังหวะทางการเมือง ระหว่างแต่ละฝ่าย